อะไรแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ อ้อยมาแจกค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามอ้อยมาเลยนะ คือบอกเลยว่าใครที่ดูอยู่คลิปนี้นะคะ รับประกันว่าต้องถูกใจมากๆแน่ๆค่ะสำหรับบางคนนะคะที่อยากได้รถไปใช้ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ วันนี้อ้อยบอกเลยว่าอ้อยเอารถมาทำราคานะคะ โปรโมชั่นดีๆ แล้วที่สำคัญค่ะสำหรับลูกค้าที่ได้จากเราไปนะ มีการรับประกันนะคะ อย่างที่บอกเลยว่ารับประกันจากศูนย์โชว์รูมมิตซูบิชินะคะ ให้ยาวนานสูงสุดถึง 5 ปีเต็มๆไปเลยค่ะ ยังไงนะคะ บอกเลยว่ารถที่จอดอยู่ด้านหลังอ้อยทั้งหมดตรงนี้นะคะ วันนี้หั่นราคานะคะ เหลือเพียง 439,000 บาททุกคันเลยค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 7 คันหมดแล้วคือหมดเลยเท่านั้นนะ หมดแล้วคือหมดเลยนะ ไม่มีแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ อยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ หรือเอารถไปใช้งานนะ วิ่งขนส่งสาธารณะนะคะ มีแบบติดคอกมาแล้ว มีแบบจัดทรงซิ่งๆสวยๆมาแล้วนะคะ ยังไงตามอ้อยไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีคันไหนบ้างนะ เดี๋ยวเรามากันที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นมิตซูบิชินะคะไททันแคป GLS นะคะ ปี 2019 สีเทานะคะ ป้ายทะเบียนบใบไม้วแหวน 2737 ลพบุรีสำหรับคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าทางร้านดำเนินการย้ายเข้ามาให้ลูกค้านะคะ เป็นป้ายกรุงเทพค่ะ ราคานะคะ 439,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ สีเทาๆ สวยๆ แบบนี้warranty ศูนย์นะคะ เหลือเต็มๆค่ะ รับประกันนะคะ 5 ปีนะคะ คันนี้หมดปีเนี่ยนะ 19 20 21 22 23 24 หมดปี 2024 นะคะ ยังเหลือ warranty ยาวๆ สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ค่ะ มาต่อกันที่คันที่ 2 เลยนะคะ ทะเบียนบอใบไม้วอแหวน 1722 สีเทาเช่นกันค่ะ เป็นปี 2019 เหมือนกันค่ะ สวยทั้ง 2 คันเลยใช่ไหมคะ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนนะคะ ลองเข้ามาดูเลยค่ะ ราคาพิเศษค่ะ 439,000 บาทเช่นกันค่ะ มากับแบรนด์ตลาดนะคะ แบรนด์หลักเราก็มีค่ะ เอามาทำโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ ให้เพื่อนๆเหมือนกันค่ะ Toyota Revo นะคะ เป็นตัว TRD ค่ะ เดี๋ยวไอ้ดูละทะเบียนนะคะ อยู่ที่ป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ1ทพเท่าออ่าง 2655 นะคะ เป็นปี 2017 สีดำ TRD นะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้ให้ราคาเดียวกันนะคะ 439,000 บาทค่ะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าราคานี้พิเศษลดแบบตลาดแตกไปเลยนะคะ เอาใจลูกค้าที่ติดตามอ้อยมาโดยตลอดคือคลิปเนี้ยอ้อยตั้งใจนะคะ เอากำไรมาคืนให้ลูกค้าเลยนะ คือขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามอ้อยมาในทุกๆคลิปแล้ว ติดตามอ้อยตลอดจริงๆนะ มีอีกด้านหลังตามอ้อยมาเลยนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะทุกคันนะคะ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย ไม่ต้องทำอะไรกับรถแล้วนะ เอาไปขับไปวิ่งไปหล่อไปซิ่งกันได้เลยนะคะ โอเค ใครหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าราคาตลาดแตกมากนะคะ แล้วโปรโมชั่นนะคะ ยังมีการรับประกันนะ ไม่ได้ซื้อแล้วจบเลยซื้อแล้วไม่รับประกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ warranty ยังมีเหลืออยู่ทุกคันนะคะ ที่จอดอยู่ด้านหลังของอ้อยนะ โอเค มากันต่อที่คันนี้เลยสีขาวสวยไหม มีเปลี่ยนทรงตัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีล้อมาให้ด้วยนะ เปลี่ยนล้อมาแล้วด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนยอยักษ์ขอไข่ 6356 นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ สีขาว ราคาวันนี้ 439,000 บาทเช่นกันค่ะสำหรับคนที่หาอยู่นะคะ บอกเลย อย่ามาช้า มาก่อนได้ก่อน มาก่อนมาเลือกก่อนนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ เราเอามาหั่นราคาเพียงแค่ 7 คันเท่านั้นหมดแล้วคือหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่คันที่ต่อไปเลยค่ะ บอใบไม้วอแหวน 7274 สีเทานะคะ ทะเบียนอยุธยาปี 2019 เหมือนกันค่ะ รถทุกคันรถปีใหม่มาก แล้วอ้อยบอกเลยว่าไมล์น้อยทุกคันนะคะ ไมล์หลักหมื่นทุกคัน ไม่มีคันไหนวิ่งเยอะ ไม่มีคันไหนเดิมเอ้ยขอโทษค่ะ ไม่มีคันไหนโดนเลยนะคะ การันตีว่ารถเดิมทุกคันนะ ขายแบบการันตีนะคะ คันไหนตรวจเจอชนหนักมานะคะ ตัดต่อตัวถังจมน้ำมา เอารถกลับมาคืนเราได้เลยค่ะ เราการันตีเรากล้ายินดีซื้อคืนในราคาที่ขายนะคะ แถมให้ค่าตกใจค่าเสียเวลาด้วยค่ะ การันตีขนาดนี้แล้วนะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะ อ้อยบอกเลยนะ ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าที่เคยซื้อรถกับอ้อยจะรู้เลยว่ามันง่ายมากๆเลย ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย เราบริการทุกอย่างส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์อนุมัตินำรถไปส่งถึงบ้านนะคะ ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะรถทุกคันการันตี warranty ให้นะคะ รับประกันทุกอย่างเลยค่ะ โอเค มาต่อกันที่คันต่อไปเลยนะคะ ป้ายทะเบียนผอพึ่งออ่าง 7303 นะคะ คันนี้ได้สีดำนะคะ เป็นปี 2021 ค่ะ รถแค่ 1 ปีนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นตัว GL นะคะ ราคาเดียวกันนะ 439,000 บาทเหมือนกันค่ะ ให้ไปเลยราคาเดียวกัน รถปี 2021 มาก่อนได้ก่อนนะบอกเลย มากันที่คันสุดท้ายเลยค่ะ สีเงิน สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ คือตอนนี้เหมือนลูกค้าเทรนเริ่มมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ บางคนบอกว่าชอบมากรถสีเงิน มีคันเดียวนะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ ทะเบียนยอยักษ์ขอไข่ 8793 นะ 8793 เป็นปี 2019 สีบรอนซ์เงินค่ะ ไมล์หลักหมื่น บอกเลยว่าราคาเดียวกันค่ะ 439,000 บาทเหมือนกันค่ะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะแล้วมีอีกคันหนึ่งอ้อยลืมให้เพื่อนๆดูคันนี้บอใบไม้วอแหวน 7274 มีติดตั้งคอกมาแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคนที่จะเอาไปทำมาหากินนะคะ ขนของส่งของนะคะ คันนี้มีติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกคันนี้ได้เลย รถทุกคันเรารับประกันวารันตีเหมือนกันนะคะ รับประกันเรื่องชนหนักจมน้ำกอไม้เหมือนกันทุกคันนะคะ คันไหนตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนในราคาที่ขายเลยนะ โอเค ลูกค้าดูไว้แล้วนะหูมีคือคลิปเนี้ยอ้อยตั้งใจมาแบบเร็ว เพราะว่ามาหั่นราคาจริงๆ แล้วบอกก่อนนะ ว่าใครที่อยากมาหาเรานะคะ มาดูรถเลย ร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดเบนชัวค่ะ ติดถนนกาญจนาภิเษกเลยค่ะ เลยจากตลาดเดิมมาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เลยเนติบัณฑิตขึ้นมาค่ะ ประมาณ 1-1 กิโลนะคะ ก็จะเจอณัฐาออโต้เลยเป็นป้ายสีน้ำเงินนะคะ เห็นชัดเจนมากๆค่ะ สามารถเข้ามาชมรถจริง มาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ แต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวอ้อยทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะคะ โทรเข้ามาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่มีแอดมินนะคะ คอยตอบลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือสำหรับบางคนที่มองว่าจะปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็ยินดีค่ะ มาปรึกษากันค่ะ มาคุยกันนะคะ ยังไงได้คำตอบที่ดี เราช่วยลูกค้าเต็มที่ เราช่วยคุณจนกว่าคุณจะได้รถแน่นอนค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลไปเลยนะ โอเค ใช้เวลามาประมาณ 7 นาที พูดไม่หยุดเลย โปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ แบบนี้นะคะ มาที่ณัฐาออโต้นะ มาหาอ้อยได้เลยนะคะ โอเคสำหรับดูคลิปนี้แล้วนะ อยากได้คันไหนก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยต้องขอตัวไปก่อน ไปคิดโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ ให้เพื่อนๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ